สมศรีทำถั่วงอกไว้ 3-4 วันละ นี่เจ้าถั่วงอก เพราะว่ามันเป๋นถั่วเก่าเนาะ มันก็เลยไม่อวบนะคะ ถั่วมันหลายปี๋แล้ว มันก็เลยไม่อวบเจ้า ก็ประมาณนี้แหละ ทำได้ 3-4 วัน นึกว่ามันจะบ่เป๋น มันหนาวเนาะ มันก็ยังเป๋นอยู่ อันนี้สมศรีก็จะเอาเปลือกเขียวๆ มันออก สมศรีจะเป๋นคนตี้ไม่ชอบกินเปลือกเขียวๆ นะ มันเป๋นคนจะใดบ่ฮู้เจ้า <laughs> ถั่วงอกมันแก๋น มันแกน มันแกนคือมันต้นเล็กนะคะ มันไม่ต้นใหญ่ เพราะมันไม่อวบ เพราะมันเป๋นถั่วนานแล้วเนาะ นี่เจ้า สมศรีก็ใส่มัน เพราะว่าตี้ทำถั่วงอกนี่เพราะหยัง อยากกิ๋นหอยทอด ก็เลยทำถั่วงอกเจ้า สมศรีก็จะเด็ดเอา จะเอาเปลือกมันออก เปลือกเขียวๆ น่ะ ตี้มันติดอยู่ มันได้เวลาแล้ว ต้องเอาออกแล้วเจ้า พรุ่งนี้จะแบบแม่นยา อันนี้หอยทอดเจ้า หอยทอดกับสูตรมั่วๆ ซั่วๆ ของสมศรีนี่แหละ ต๋อนตี้ปรุงก็ไม่ได้ให้ดูเนาะ เพราะหยัง ลืมกดกล้อง <laughs> อันนี้ทอดเสร็จแล้วถึงให้ดู บางคนถามสมศรีทำกับข้าวเยอะ กิ๋นหมดเหรอ กิ๋นหมดเจ้า ในจานนี่นะ ถ้าอยู่ในจานนี่จะกิ๋นหมดเลยเจ้า สมศรีจะทำมื้อต่อมื้อนะกับข้าว หอยทอดค่ะ หอยทอด มา สูตรมั่วๆ ของสมศรี <laughs> มั่วค่ะนะคะ อีสมศรีทำแบบมั่วๆ ค่ะ ความอยาก หอยแมลงภู่ก็คือ สมศรีไปซื้อมากิ๋นแล้วมันกิ๋นหมด แล้วก็แกะไว้ แช่แข็งไว้นะคะ อร่อยอะ ซอสพริก อันนี้มันเป๋นซอสอะไรวะ อร่อย อร่อย แก้อยากความหิว เพราะว่ามีถั่วงอกไง สมศรีทำถั่วงอกไป 2-3 วันแล้ว ถั่วงอกไม่ค่อยสวย เพราะว่าถั่วมันเก่าแล้ว สมศรีซื้อถั่วเขียวมาไว้ 2-3 ปี๋แล้วไง มันได้ซื้อถั่วเขียวรุ่นอันใหม่มา มันก็เลยต้นน้อยอะ อร่อย มั่วๆ ซั่วๆ <laughs> ฮัลโหลหมู